สวัสดีครับผมตีรถสวยราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับสายครอบครัวนะครับแล้วก็สายลุยสายทำมาหากินนะครับ adventure นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเจ้า TOYOTA COMMUTER นะครับผมตัวนี้เป็นปี 2021 นะครับ
อ่า
เป็นรถทำมาหากินเลยนะมันเลี้ยงตัวมันเองได้นะออกไปเนี่ยคือแบบเราวิ่งงานอ่ะเรามีเงินเข้าตลอดเวลาวันหนึ่งก็ 1,800 2,000 นะครับสำหรับตัวใหญ่แต่ผมว่าน่าจะสตาร์ทที่ 2,000 แล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่าตัวเก่าก็จะเป็น 1,800 แต่ตัวนี้มัน 2,000 แล้วเดี๋ยวนี้ราคามันปรับ 2,000 แล้วยิ่งช่วงนี้นะเป็นช่วง high season นะคนเที่ยวป่าเที่ยวเขานะครับสายดอยสายอะไรนี่เกียร์ธรรมดาตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ขับไปไม่ต้องกลัวดับเข็นได้แน่นอน
อ่ะ อ่ะพี่ อ่ะพี่ผมสงสัยอย่างหนึ่งพี่
ครับผม
เครื่องตัวเนี้ยมันเป็นเครื่อง 2.8 ใช่ป่ะเป็นเครื่องเดียวกับตัวรถอะไรพี่
ใช่ครับผม Fortuner กับ Revo ครับผม
2.8 เลยนะ
ใช่
ให้มาเหลือๆเลย
เหลือๆครับผม
อันนี้ผมถามได้ไหมพี่รถ
ครับ
รถใหญ่ขนาดเนี้ยดูแบบโหเหมือนหนักอย่างเงี้ยขึ้นเขาไหวไหมพี่
โอ้โห ต้องถามว่าเคยขับรถตู้มั่งหรือเปล่ากับตัว 3,000 ตัวเก่า
อันนี้ผมไม่เคยจริงอยากถามเป็นความรู้เพราะเห็นมัน body มันใหญ่มากนะ
โอ้โห ผมบอกได้เลยสับนี่ไปเดินเลย
คือเดี๋ยวแกไปกังวลก็พี่บอกใช่ไหมว่าเป็น
ปกติ
high season ใช่ไหมเป็นหน้าหนาวเขานิยมเขาเอาแบบเอ้ยไปขึ้นดอยอะไรกันหรือเปล่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นไม่ไหวอัน
ถ้าต้นไม่ดีเดี๋ยวผมแถมกล่องคันเร่งให้ใบหนึ่ง
เอางี้เรื่องอะไรพี่ก็แนะนำได้ใช่ป่ะ
ยินดีครับ
แต่งเจ็บทรงเครื่องได้เลยนะ และปกติพี่เท่าที่พี่ตีเนี่ยเคยขับรถตู้ใช่ป่ะ
10 ปีครับ
10 ปีเนี่ยพี่ผมถามจริงหน้ายาวแบบเนี้ยเขานิยมวิ่งงานแบบไหนกันพี่
โอ้โหวิ่งทัวร์ครับได้แขกฝรั่งแขกต่างชาติอะไรพวกนี้ครับเป็นคนไทยก็ได้ครับเป็นเที่ยวแบบว่าแบบเหมือนไปแบบกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพเชียงคานอะไรพวกนี้คือวิ่งยาวๆเป็นรถที่นั่งสบายมากนะสบายกว่าตัวเก่าเวลานั่งแล้วก็อัตราทดเกียร์เนี่ยมันเป็น6เกียร์
อ่า อ่า
มันจะค่อนข้างที่ประหยัดเหมือนกันเวลาเราวิ่งไกลๆนะแต่ถามว่าวิ่งในเมืองได้ไหมมันก็โอเคระดับหนึ่งแต่ถ้าวิ่งทางยาวผมว่าน้ำมันมัน ไม่น่าจะกินเท่าตัวนั้นนะ
อ๋อ
ด้วยต่อให้มันเป็น body ใหญ่แต่มันเป็นเครื่อง 2008 ครับเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไป
แล้วนี่เราสามารถแบบนอนในรถได้ไหมพี่
โห
เวลาไอ้เนี่ยพี่ตีพี่เคยแบบขับรถตู้อะไรแบบเงี้ยพี่เคยนอนในรถไหม
นอนครับผม
สบายเลยใช่ปะ
สบายครับผมคนอื่นเขานอนรีสอร์ทนะห้องละ 10,000ใช่ป่ะของเรานอนหลังละล้านเลยเพราะ
อ่า
TOYOTA COMMUTER Hotel พี่
โอเค
TOYOTA COMMUTER Hotel พี่
ได้ได้ได้นี่ได้
นี่เราก็แบบเวลาสมมุติเราไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยลูกค้าไม่ได้เปิดห้องพักให้เราใช่ไหม
อ่า
เราก็จะมาแบบปูที่นอนตรงนี้เราก็จะพับเบาะนี่เลยนี่ เห็นไหมพอเราพับเบาะอย่างนี้เลยมันจะเป็นเบาะหนังเป็น
อ๋อ ทำได้
custom หรือเป็นเบาะหนังหรือเป็นเบาะหุ่นยนต์เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เราก็จะพับลาบไปแล้วเราก็เอาที่นอนเหมือนที่นอนปิกนิกอะวางแล้วเราก็นอนเลย
อ่า
ส่วนพัดลมเนี่ยเราจะมีพัดลมตั้งตรงนี้
สามารถตั้งตรงนี้ได้ด้วยนะ
ใช่มันจะเป็นพัดลมมาที่เสียบไฟ 12 โวลต์อะตั้งตรงนี้เลย
อ๋อ
แล้วก็เป่าทั้งคืนแบตเตอรี่ไม่หมดแน่นอน
คือเสียบกับรถเนี่ยคือเป่าได้เลยเหมือนกัน
เป่าได้เลยนอนได้เลย
เหมือนห้องหนึ่งเลยอย่างเงี้ยดีกว่า
โอ้โหผมบอกให้นะติดเครื่องนะประมาณ5 นาทีนะ และคุณก็เปิดพัดลมนะกลางคืนคุณหลับสบายเลย
แต่มันหายใจออกใช่ไหมพี่
หายใจออกเอากระจกลงนิดนึงเอากระจกลงนิดนึง
หายใจออกนะ อ่า แต่การันตียุงไม่เข้าแน่นอนอ่ะ
โอ้โห3 ทุ่มไปยุงเลิกบินแล้ว
อ่าอันนี้ถาม
มันบินไม่ไหวแล้ว
ถามหนึ่งพี่ตัวเนี้ยกับตัวหน้าสั้นเนี่ยพี่มันต่างกันเยอะไหมสำหรับพี่อ่ะ
ความคิดผมนะผมว่าผมเคยขับตัวนั้นมา10 ปีพอผมมาขับตัวเนี้ย ผมว่าตัวนี้คือแบบโหขับโคตรมันเลยเวลาวิ่งงานอะแต่ช่วงต้นอะมันอาจจะอืดหน่อยแต่ว่าเรามีกล่องคันเร่งช่วยหรืออะไรนะมันขับสนุกมาก
อ่า อ่า แต่สุดท้ายแล้วมันก็แบบอาจจะต้องมีแต่งนิดนึงใช่ไหมพี่อ่า
ใช่มันก็ รถซื้อไปอะมันแบบ ให้เราไปใช้ทำมาหากินแล้วก็แบบให้แบบขับสนุกหน่อยแต่ไม่ได้เน้นแต่งอะไรซะจนแบบให้มันกินน้ำมันหรืออะไรที่มันแบบสิ้นเปลืองแต่
อ่า คนขับรถตู้เขารู้กันอ่า
ใช่แต่สำหรับคนที่เหลือจริงๆอ่ะพวกว่าอย่างตัวเก่าก็พวกไปใส่ไฟหน้าลูกแก้วอย่างอะไรพวกนี้ก็คือจะเหลือๆแต่ถ้าเป็นสายที่แต่งทำมาหากินก็คือเขาจะใส่ประตูไฟฟ้ามันก็จะเริ่มต้น22,000
อ่า อันเนี้ย
อืม
นอกจากอะไรต่างๆแล้วก็ของแต่งอะไรเงี้ย
ครับ
คือสามารถสอบถามพี่ตีได้เลยใช่ปะ
อ๋อได้ครับยินดีแนะนำครับผมสำหรับถ้าเป็นสายทำมาหากินนะแต่ถ้าเป็นสายแต่งก็ยินดีครับผมแต่เราก็ต้องมาคุยเรื่องราคาแต่ว่าร้านที่ผมแนะนำไปผมก็มองว่าสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถตู้อยู่แล้วก็น่าจะมีข้อมูลอยู่แล้วว่าร้านนะอันไหนที่แบบแต่งอะไรอันไหนที่จบอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องของรถตู้อะผมต้องเน้นย้ำเลยว่าเบื้องต้นเลยอย่างแรกเลยรถตู้เนี่ยต้องเน้นแอร์ก่อน
ได้นะ อ่า
ต้องแอร์ต้องเย็นเพราะเวลาลูกค้าขึ้นหรือแขกขึ้นเนี่ยถ้ามันแอร์มันเราทำงานไม่ทันเนี่ยมันก็จะ ไม่ดีอะเรารู้สึกไม่ดีอยู่แล้วรถตู้สองก็คือจะเป็นพวกช่วงล่างให้มันดูเกาะถนนให้มันขับแล้วมันดูแบบ
อ่า
นิ่มนวลหน่อยไม่ให้มันแข็งกระด้างจนเกินไปอย่างเงี้ยแต่มันก็แล้วแต่ feel คนนะเขาใช้ใส่แม็ก17 18อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมด้วยส่วนตัวก็คือผมจะใช้ล้อ16มันก็จะเป็นยางหนาหน่อยมันก็จะยาง21565
อ่า
16อย่างเงี้ยแต่อย่างบางคนเขาใส่215 55 17อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นยางบางก็จะเป็นขอบ17แต่ว่าเวลาขับมันก็จะด้างกระด้างแต่ว่ามันอยู่ที่เราเซ็ตช่วงล่างอีกพวกแหนบพวกโช้คอะไรอย่างเงี้ยองค์ประกอบมันหลายอย่าง
มันมีแบบเรื่องรายละเอียดต่างๆแบบต่างๆแล้วแต่การแบบการรับงานการวิ่งอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ครับผม
อ่าแล้วทีเนี้ยพี่
อืม
ถ้าสมมติเขาจะแต่งวีกันจริงๆพี่มันสามารถแต่งได้ดีไหมคันเนี้ย
อ๋อยินดีเลยถ้าแต่งวีมันก็โอเคตรงเนี้ยปกติมันก็จะเป็นแอร์แบบนี้ใช่ไหม
อ่า
เราก็จะย้ายหลังคาลงมาแล้วเราก็กุหลังคาเข้าไปใหม่กุหลังคาก็หมายความว่า สมัยก่อนอ่ะมันจะเป็นผ้าเหมือนผ้าสีเหมือนเขาเรียกยังไงอ่ะเหมือนผ้าห่มอ่ะสีเทาๆอ่ะกุขึ้นไปแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นกุแบบว่ากันเสียงละ
อ่า
ปกติฝนตกเนี้ยมันจะดังป้อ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 งอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
แต่เนี่ยพอมันกุกันเสียงเข้าไปมันเหมือนพวก damp อ่ะเหมือนพวก damp เครื่องเสียงอ่ะ แต่มันเป็นฟอยล์พอกุขึ้นไปเสร็จเราก็ทำหลังคาขึ้นไปแต่สำหรับคนที่งบน้อย
อืม
เราแค่ทำแอร์บัสแล้วทำเป็นหลังคาแปะก็ได้ไม่แพงหลังคาแปะก็อยู่น่าจะ
อ่า
30,000เริ่มต้น 20,000 กว่าๆ 30,000 กว่า
บางคน อ่ะพี่ตีถ้าบางคนมีงบอย่างเงี้ยอยากให้เราแบบแต่งวีมาให้เลยพี่สามารถทำให้ได้ไหมพี่
ทำได้ครับผม
อ่า
ลูกค้าก็คือจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วก็มาเลือกลาย
อ่า
ส่วนร้านผมการันตีว่าเป็นร้านที่มีมาตรฐานที่ดีเอาละกัน
เพราะว่า จากประสบการณ์10 ปีของพี่เนี่ยคืออย่างที่บอกนะคือแต่งมาอะไรมาหมดแล้วทุกอย่างแล้ว
โอ้โห ใช่ก็คือก็พอรู้แต่อาจจะไม่ได้แบบคล่องอะไรมากอย่างเงี้ยแต่ผมจะเน้นสายที่เป็น
อ่า อ่า จบ
ใช้ไปแล้วทำมาหากินมากกว่าแต่ถ้าเป็น
อ่า
สวยหรือว่าแต่งแบบแรงอะไรเงี้ยก็มีก็คือก็คุยกันได้แลกเปลี่ยนกันได้
ก็คุยกันได้เหมือนกันอ่า
ผมอาจจะไม่ได้แบบ 100% ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเรื่องทำมาหากินแต่งไปใช้ในชีวิตประจำวันแต่งไปใช้วิ่งรับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมแนะนำให้ได้อยู่แล้วครับยินดีมากครับผม
อ่า ได้เลยพี่ แต่แบบพี่พาดูแบบสภาพตัวรถเลยว่ามันสวยจริงหรือเปล่า
นี่เราก็ดูเดี๋ยวเราดูนี่ก่อนเลยข้างใน
นะคันนี้
เบื้องต้นก็คือเบาะคอนโซลอะไรพวกนี้ถ้าเกิด คนที่ใช้รักษารถอะคอนโซลมันจะไม่ค่อยมีรอยเท่าไหร่
นี่
เขาจะไม่ค่อยเอาอะไรมาแปะสติ๊กเกอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างระวังเพราะว่า
อ่า
ต้องบอกตรงๆว่าโตโยต้ามันใช้เขาคอนโซลเนี่ยเขาใช้วัสดุคือเป็นพลาสติกที่แบบเกรดแบบนะมันจะไม่ค่อยเหมือน Honda นึกออกไหมมันก็จะแบบเป็นรอยง่ายอ่ะพูดตรงๆอย่างพวกเบาะอย่างเงี้ยมันก็
อ่า อ่า ถ้าใครไม่ดูแลนี่จบเลย
ใช่
จบเลย
ใช่มันต้องเป็นคนที่แบบเหมือนเช็ดแว็กซี่เคลือบหน่อยอะไรเงี้ยต้องเป็นคนค่อนข้างที่จะดูแลรถอ่ะ
อ่า
แล้วก็เนี่ยเบาะก็คือจะเป็นเบาะหนังแบบนี้แต่ถ้าเป็นเบาะผ้าการดูแลรักษาก็จะอีก
อ่า
feel นึง
อ่า
มันก็ต้องแบบมีการฟอกเบาะอะไรพวกเนี้ยไม่ให้แบบ มันมีฝุ่นเยอะอ่ะ
อ่า
แต่อย่างเบาะหนังเนี้ยมันก็โอเคแต่ถ้าวิ่ง
ดูแลรักษาง่ายกว่าใช่ไหมพี่
ใช่ครับมันก็โอเคเหมือนกันนี่แล้วนี้ก็พวกคอนโซลอะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวนี้
อ่า
ใหม่ๆมันก็จะเป็นพวกบาร์อะคริลิกอะไรพวกเนี้ย แต่อันนี้ก็คือเป็นของเดิมมาเลยนะของเรามันเป็นรถบริษัทมาแบบนี้เลย
เดิมเดิมทั้งคันนะ
ใช่เดิมทั้งคันนี่เป็นรถบริษัทมา3แถวแบบนี้เลยครับ
นี่
นี่ก็ได้พรมกระดุมมา
อ่า
พื้นมันก็จะแบบไม่ค่อยลอกไม่ค่อยอะไรพวกนี้
อ่า
แล้วก็ความร้อนมันก็จะไม่ค่อยขึ้นมา เวลาวิ่งมันก็เป็นซับเสียงระดับหนึ่งครับ คือถ้ามีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่มันก็จะพื้นมันก็จะเป็นรอยหน่อยแต่พอมี
สภาพเลยยังใหม่อยู่เลยพี่ยังไม่เห็นแบบ
พรมอย่างนี้มันก็ดีนะแต่ว่าก็เวลาบำรุงรักษาหรือเวลาทำความสะอาดก็ต้องนิดนึงถ้าเกิดน้ำมันหก
อ่า อ่า
เดี๋ยวมันจะซึมลงไปข้างล่างนี่โดยส่วนตัวรอบๆตัวรถมันเป็นปี 2021 ก็จะประมาณอย่างนี้เลยเดิมๆแบบนี้ยางนี่โยโกฮาม่าแบบนี้ ล้อเดิมๆเลยนี่
เดิมทั้งคันจริงๆอะไรเงี้ย
ชุดหนึ่งก็วิ่งได้สักประมาณถ้าวิ่งทัวร์อย่างเดียวก็ตกประมาณ 50,000 นะเป็นวิ่งต่างจังหวัดอย่างเดียวแล้วก็
อ่า
การขับไม่ได้แบบว่าจี้มากหรือเบรกบ่อยหรืออะไรขับสบายๆก็
อ่า
ล้อ 15 16 ก็ต้องมี 5-6 หมื่นโลนะสำหรับคนที่ขับ นี่ก็คือท้าย นี่เบาะเขาเอาของพี่พัดพงษ์มาเบาะในรถ
อ่า
อันนี้ก็เป็นโครเมียมเดี๋ยวเราดูท้ายกันนะนี่
โอ้โหกว้างจริง
มันเป็นตัวที่น่าขับมากนะผมบอกให้ใครถ้าลองขับตัวนี้นะโหลืมตัวนั้นเลยจริงๆ
พี่กว้างจริงเนี่ย ไม่อยากจับเลยตอนนั้น
มันแต่จะใช้คำว่าไม่อยากจับแต่ว่า <laughs> มันขับแล้วมันโอเคอะ
อ่า
feel มันคือมันสบายมันโอเคเลยนี่ก็ข้างหลัง นี่เดิมๆแบบนี้หมดเลย แล้วก็โครงสร้างข้างบนนี่น็อตเดิมไม่มีไข อันนี้รถเดิมๆมันก็จะสูงหน่อยแต่ถ้าเป็นรถแต่งมันก็จะเตี้ยลงมาหน่อย
ข้อดีของรถที่ยังไม่แต่งมาแบบเดิมทั้งคันเนี่ยมันแบบตอบโจทย์และสไตล์เราได้ใช่ไหมพี่ว่าเราอยากแต่งแบบไหนอะไรเราสามารถกำหนดเองได้ง่ายกว่าเนาะเพราะว่ามันไม่ได้แบบแต่งมาแล้วจากเจ้าของเก่าใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ครับผมอย่างเบาะเงี้ยถ้าเราไม่ชอบเราเอาไปเปลี่ยนเราจะไปใส่
อ่า
custom หรือหุ่นยนต์แล้วก็เอาเบาะเก่าไป turn
อ่า
ผมก็มีร้านที่แนะนำ โดยที่ผมก็ไม่อะไรแต่เราอยากแนะนำให้แบบคนที่แบบสร้างอาชีพเอาไปทำมาหากินแล้วก็ไม่โดนหลอกอ่ะพูดง่ายๆ
อ่า ได้พี่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวรถหรือของแต่งอะไรพวกเนี้ย
คือไอเราร้านเราหนีไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อเราไม่หนีอยู่แล้วครับผมเราทำธุรกิจตรงนี้มานานครับ 20-30 ปีครับเราไม่ยอมเสียชื่อตรงนี้อยู่แล้วครับ
<laughs> ไม่หนีอยู่แล้วครับ อ่า แน่นอนนะตรงนี้
เพราะว่ารถของเราก็คือการันตีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับไม่มีตัดต่อตัวถัง นี่เลย รถก็จะเป็นเดิมๆแบบนี้ โหผมบอกให้ขับนี่แบบสุดยอดเลย
อืม
มี6เกียร์ สภาพใหม่ๆแบบนี้
แต่ใหม่จริงนะครับไม่มีรอยนะเนี่ย
ใหม่ครับเป็นปีรถ
21นะ
2021
อ่า
ตัวนี้ได้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ
เนี่ย ใส่กิ้งเลยนะครับ
ผ่อนเริ่มต้นนี่เดือนละ
อ่า
20,000ถ้าลูกค้าเกรดดีได้ดอกเบี้ยพิเศษผ่อนถูกกว่านี้อีกนะ
อ่า
แล้วผมรับประกันเครื่องเกียร์นะครับ ประกันเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องยอดจัดเรื่องอะไรว่าถ้าเกิดพี่เข้าเกณฑ์ที่ได้ดอกเบี้ยถูกจากไฟแนนซ์นะครับเดี๋ยวผมมีของแถมให้ด้วย นะอาจจะเป็นประตูดูด
อ่าเรื่องของแบบอีก
นะหรือจะเป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้าช่วยให้มันแบบออกตัวเร็วขึ้นปลายนี้ไม่ต้องพูดถึงพี่มหาศาลถ้าเกิดคนเคยขับจริงๆอะนะลองไปขับของเพื่อนดูพี่ขับตัวใหญ่แล้วพี่จะรู้ว่าโอ้โห
อ่า อ่า คนขับรถตู้เขารู้กันนะ
สุดยอด ใช่
บอกเลย
โอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวคราวหน้านะครับผมจะรีวิวรถทำมาหากินอันไหน ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆคอยติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับรถตู้ทำมาหากินอยากเป็นเจ้าของกิจการไม่อยากเป็นลูกจ้างใครนะครับวันนี้เราเริ่มต้นด้วยตัวเราเองเลยครับง่ายๆครับออกไปขยันทำมาหากินแล้วผมจะฝากอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดใครไม่มีงานวิ่งนะครับซื้อรถผมติดต่อเข้ามาหาผมได้ครับผมไม่ได้โม้โทรหาผมได้นะเดี๋ยวผมมีงานให้วิ่งนะครับช่วยแต่พี่ต้องขยันวิ่งนะไม่ใช่ผมมีงานให้พี่วิ่งไปแล้วแบบโอ้โห
อ่า
แต่ขอบอกว่างานนี้ไม่ได้ให้วิ่งแบบ400 500โล600โล 1,800ไม่ใช่นะผมไม่ได้หักค่าหัวคิวแต่ผมเลิกอาชีพนี้แล้วอ่ะผมผ่านตรงนี้มาผมอยากให้เพื่อนๆที่ซื้อไปอ่ะมีอาชีพก่อนวันละ
อ่า
1,800 10 วัน 18,000 แล้ว 20 วัน
คือช่วยเหลือกันเนาะพี่
20 วัน
อ่า
30,000 กว่าแล้วถูกป่ะ
ได้
ผ่อนรถหมื่นกว่า 20,000 อย่างเงี้ยโอเคมันต้องมีค่าใช้จ่ายถูกป่ะค่าลูกเรียนหนังสือค่าผ่อนบ้านค่าอะไรแต่ผมมองว่าถ้าเกิดพี่ขยันน่ะเดือนหนึ่งพี่มีงาน25วันน่ะผมว่าพี่อยู่ได้ถ้าพี่ขยันน่ะนะติดต่อเข้ามานะครับตามไลน์แอดที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับหรือไม่มาหาผมที่เต็นท์ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับติดต่อได้ตลอดนะครับผม
อ่า
ผมรับรีวิว เปิดกล้องภาพนิ่งทุกอย่างนะครับ ถ้าอยากดูรถคันไหนในเต็นท์ผมติดต่อเข้ามาหาได้นะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ